ท่านทั้งหลายจงหันกลับมาดูตนเองนะครับแล้วก็รักษาตนเองให้ดี ช่วยรักษาคนอื่น ดูแลตนเองช่วยดูแลคนอื่นเจริญสติปัฏฐานในเกิดขึ้นในตนเองชื่อว่าเราได้รักษาสภาพสังคมสิ่งแวดล้อม ให้เป็นไปด้วยดีด้วยที่ผ่านมาโดยมากเราจะหึ่มใส่แต่คนอื่นตลอดใช่ไหม ชอบตัดสินคนอื่นชอบไปจัดการคนอื่นเยอะแยะหมดเลยเนี่ยฉะนั้นเลิกกลับมาฝึกตนเองให้เต็มที่ช่วยรักษาตนแล้วก็รักษาคนอื่นด้วย ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าเคยยกตัวอย่างมาตั้งหลายรอบแล้ว ที่ว่าอาจารย์กสิทธิ์เนี่ย ที่เล่นกายกรรมกันเนี่ยอาจารย์ก็ตะโกนบอกว่าคุณ ดูแลอาจารย์ให้ดีอาจารย์ก็จะดูแลคุณ ต่างฝ่ายต่างดูแลซึ่งกันและกันเราก็จะแสดงกายกรรมเนี่ย ให้ปลอดภัยด้วย แล้วจะสามารถ ไม่เป็นอันตรายด้วย แล้วก็จะได้รับค่าจ้างรางวัลด้วยเพราะงั้นเถอะชื่อเสียงเราก็จะปรากฏด้วย ลูกศิษย์บอกว่าไม่จริงอาจารย์อาจารย์เนี่ยเลยดูแลตัวเองให้ดีผมก็จะดูแลตัวเองให้ดีเมื่อต่างฝ่ายต่างดูแลตัวเองให้ดีแล้วชื่อว่ารักษาชื่อว่าดูแลซึ่งกันและกันไอ้ตรงเนี้ยพุทธเจ้าบอกศิษย์เนี่ยพูดผิดพูดถูกอาจารย์พูดผิดฉะนั้นรักษาสติไว้ให้สติเกิดขึ้นในตนเองไว้ ให้จิตที่คิดไม่เบียดเบียนเกิดขึ้นในตนให้เมตตาจิตเกิดขึ้นในตนให้กรุณาจิตเกิดขึ้นในตนเมื่อตัวกุศลมีสติเป็นต้นเกิดขึ้นในตนเนี่ย แล้วไปสัมพันธ์กับท่านผู้ใด ชื่อว่าเรารักษาคนอื่นด้วยรักษาตนเองด้วยดูแลตนเองคนดูแลตนเองชื่อว่ารักษาดูแลคนอื่นรักษาตนเองชื่อว่ารักษาคนอื่น อย่างนี้เป็นต้นถ้าทำเงี้ย ปลอดภัย